อ่ะก็ hello ได้เลยละกันนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งได้เลยละกันนะครับก็วันนี้เราก็อยู่กับ map JoJo Blox อีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงวิธีการได้รับดาบanubisนั่นเองนะครับก็จะเป็นยังไงเราก็ไปดูกันได้เลยนะครับนะ โอเคละกันนะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับก็วันนี้เราก็อยู่กับ map JoJo Blox นะครับก็วันนี้เราก็มากับอ่า อ่า the gang นะครับ me and the boy นะครับฉันและเพื่อนๆของฉันนะครับเคียบอ่าก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันใน map JoJo Blox นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาอ่าพูดถึงวิธีการได้รับนะครับเดี๋ยวผมก็คือจะทำวิธีการได้รับไปด้วยนะครับก็ ตอนนี้ผมเนี่ยสามารถทำดาบanubisได้แล้วเดี๋ยวจะมาสอนทุกๆคนวันนี้เลยแล้วกันนะครับก็วิธีการได้รับเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่นะครับก็ พอเรามีเงื่อนไขแล้วมันจะมีวิธีทำอีกรอบหนึ่งนะครับเคียบเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ อ่ะก็โอเคแล้วกันนะครับก็ผมก็ได้บอกทางด้านของเงื่อนไขไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเรื่องต่อไปกันเลยนะครับต่อไปเนี่ยคือขั้นตอนในการรับนะครับก็ขั้นตอนในการรับเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็สำหรับขั้นตอนในการรับเนี่ยก็คือหนึ่งเลยนะครับเราต้องไปที่เกาะ Death Island ให้ได้นะครับนะครับก็ตามทำตามคลิปเลยก็ได้นะครับเคนี่คือ Ice Island นะครับให้เดินมาฝั่งนี้นะพอเราเจอป้าย Ice Island แล้วเนี่ยให้เราเนี่ยเดินตรงไปเลยครับ เดินตรงไปเลยนะ ครับพอเราเดินตรงมาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับทางด้านของอ่า ชายหาดนะครับแล้วเราเนี่ยก็จะเห็นอ่าเป็นทางด้านของอ่าลูกเรือกับกัปตันเรือนะครับนี่ในชุดสีขาวนะครับ นี่เราก็จะเห็นนะครับว่า Ice Island นะครับแต่เราไม่ได้ไป Ice Island นะครับเราจะไป Death Island นะครับให้เราเนี่ยหันไปทางขวานะครับเราก็จะเจอกับอ่ากัปตันเรืออีกคนนึงนะครับก็เป็นกัปตันชุดแดงเลยนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับครับก็ให้เราไปเลยนะครับที่ผมบอกเนี่ยว่าอ่าให้เราเนี่ยต้องเลเวลหนึ่งพันเนี่ยก็คือเราจะไปเกาะ Death Island ซึ่งมันต้องใช้เลเวลเจ็ดร้อยยี่สิบห้านะครับก็ ส่วนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือที่เราต้องเลเวลหนึ่งพันเพราะถ้าเราไม่ถึงเลเวลหนึ่งพันเราก็จะรับเจ้าดาบanubisไม่ได้นะครับครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงอีกทีนะครับ โอเคละกันนะครับเราก็มาถึงทางด้านของเกาะ Death Island แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับพอเรามาถึงเกาะ Death Island แล้วเนี่ยนะครับให้เราเนี่ยตามหาปุ่มนะครับทั้งห้าปุ่มนะครับครับก็คือปุ่มเนี่ยก็จะอยู่ตาม map เลยนะครับก็ลองเดินหาดูกันได้นะครับใครจะเดินตามคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถเดินตามได้เลยนะครับครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจุดแรกกันเลยนะครับก็จุดแรกเนี่ยพอเรามาที่ Death Island ปุ๊บเนี่ยเราเดินไปทางขวาเลยครับ ใครจะเดินไปทางซ้ายก็ได้นะครับ ครับก็มันจะอยู่รอบๆ map เลยนะครับก็จุดแรกเนี่ยก็คือเป็นจุดที่อยู่หลังบันไดนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้เลยนะนี่นะครับก็ให้เราเหยียบไปเลยครับเมื่อเราเหยียบปุ่มแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นสีเขียวนะครับคือมันจะแสดงว่าอ่ามันนับแล้วนะครับว่าเออปุ่มนี้ถูกกดแล้วนะครับครับมันก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับครับ เดี๋ยวเราไปหาปุ่มต่อไปกันเลยนะปุ่มต่อไปเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลนะครับให้เราเนี่ยเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะอยู่ตามต้นไม้นะครับ โอเค เราเดินไปเลยครับ อ่า นี่นะครับ ก็ปุ่มต่อไปเนี่ยก็จะอยู่อ่าต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับ ตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ นี่นะ ก็ให้เราเหยียบไปเลยครับครับเหลือสามปุ่มนะครับ อีกสามปุ่มเนี่ยก็คืออ่าจะอยู่รอบๆแบบเหมือนกันนะครับ ก็ให้เราเนี่ยลองเดินหาดูนะ ผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่อ่ามาตามหาเนี่ย ผมค่อนข้างแนะนำอ่า Stand ที่เอาไว้ใช้เดินทางอ่ะอย่าง Made in Heaven นะครับ คือเดินทางดีมากเลยนะ ปุ่มสามอยู่ไหนวะ อ่า เดี๋ยวลองให้ช่วยช่วยหากันดูนะครับ ลองแยกกันหาดู เดี๋ยวพี่หาชั้นสามเอง เองไปชั้นสองชั้นหนึ่งเลย ตรงไหนนะ ครับอ่าข้างล่างนี้เหรอ <laughs> ครับก็จุดที่สามเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ นี่ต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับ ก็ จุดที่สาม มาด้านล่างสุดเลยนะครับ ก็ใครที่จะหานะครับ เราก็เหยียบไปเลยครับโอเค ไป เดี๋ยวเราไปหากันต่อนะ ครับจุดที่สี่เนี่ยก็จะอยู่ตามรอบๆ map เหมือนกันนะครับ คือผมก็จำไม่ได้แล้วแหละ แต่ที่แน่ๆคืออยู่รอบ map แน่นอนนะครับ อ่าครับจุดที่สามเนี่ยเอ้ยสามหรือสี่สี่เออ เนี่ยจุดที่สี่เนี่ยก็คืออ่าจะอยู่บริเวณชั้นสามเลยนะครับ ชั้นสามนะ ก็เราเหยียบไปเลยครับ ครับส่วนจุดสุดท้ายเนี่ยนี่เลยนะครับ อยู่ด้านล่างเลยนะ ไม่ห่างกันเลยนะ ก็อยู่ชั้นล่างสุดเลยนะครับ ตามคลิปวิดีโอเลยนะ ครับพอเราเหยียบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ map เนี่ยก็คือจะให้เราเนี่ยทำการอ่าปากู้ขึ้นไปนะครับ นี่ ก็คือวิธีแรกเนี่ยก็คือการอ่าวิธีการขึ้นไปเนี่ยก็คือ เป็นการปากั้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเรื่องต่อไปกันเลยนะครับ วิธีการเข้าอีกวิธีหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อ่ะก็โอเคแล้วกันนะครับ ก็เรื่องต่อไปเนี่ยก็คือไปการขึ้นไปนะครับ ก็วิธีการขึ้นไปเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยปากวนไปนะครับ สำหรับคนที่เอ่อมีทางด้านของ Stand ที่สามารถ teleport ได้แล้วเนี่ย เราก็ teleport ขึ้นไปเลยครับ ง่ายมากเลยนะครับ teleport ขึ้นไปเลย นี่นะครับ คือมันแทบ ไม่จำเป็นแล้วนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ย Stand ที่เราจะใช้ teleport เนี่ยก็คือทำไม่ได้นะครับ คือเขาแบบดักนะครับ คือเขาดักพวกหัวหมอนะ พวกแบบฉลาดนะ <laughs> คือแบบพวกคิดได้อะนะ คือเอา Stand teleport มา คือเมื่อก่อนมันทำไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้เหตุผลอะไรนะครับ จึงทำได้นะครับ ก็มารู้อีกทีนะครับ ก็มีคนมาคอมเมนต์นะครับว่าเฮ้ยพี่มัน teleport ได้พี่เฮ้ย พี่ทำไมมึงไม่ทำล่ะนะครับ คือตอนนั้นผมไม่รู้นะครับ คือผมนึกว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ แต่เมื่อก่อนเนี่ยคือมันไม่สามารถ teleport ได้จริงๆนะครับเจี๊ยบก็ให้เราเนี่ยก็ teleport ไปเลยครับ ไม่จำเป็นต้องปากั้วแล้วนะครับ นี่ง่ายมากๆเลยนะครับ ไม่กี่วิก็ถึงแล้วเนี่ย ง่ายง่าย ครับ เรามาถึงด้านบนแล้วนะครับ พอเรามาถึงด้านบนแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต่อไปเนี่ยให้เราทำการอ่ะชมวิวนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ครับอ่ะพอเรามาถึงด้านบนแล้วเนี่ยนะครับ เราก็หาดาบanubisครับอยู่ไหนวะ <laughs> ไม่ใช่นะครับครับ ก็พอเราขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เราหันไปทางซ้ายนะครับ เราก็จะเจอanubisเลยนะครับ แล้วพอเราเห็นแล้วเนี่ยให้เราเดินไปเหยียบนะครับ นี่เราได้มาแล้วนะครับ ดาบanubisนะครับ นี่เลยนะ ก็เป็น stand รองนะครับ ก็เป็น stand ที่สองนั่นเองนะครับครับ ก็วิธีการขึ้นมาเอาดาบanubisเนี่ย วิธีการได้รับanubisจะมีเพียงเท่านี้นะครับ แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราจะมาพูดถึงนะครับ ก็เรื่องต่อไปเนี่ยก็เป็นวิธีการขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ก็ วิธีนี้เนี่ยคือง่ายที่สุดแล้วนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยอ่าใช้ทางด้านของอ่า Ultimate Life Form หรือว่า True Ultimate Life Form นะครับอ่าบินขึ้นมาเลยนะครับ แบบบินขึ้นมาเลยนะ กด F แล้วบินขึ้นมาแบบดื้อๆเลยนะครับ คือเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบนะ เข้าไปด้านในนะครับ คือเราเนี่ยอ่า ออกมาข้างนอกนะครับ เนี่ยออกมาข้างนอกแล้วก็เนี่ยบินมาได้เลยนะครับ เนี่ย แบบ เงยขึ้นมาบนต้นไม้เนี่ยนะครับ แล้วเราก็บินขึ้นมาเลยนะ เงยขึ้นไปนะครับ กด skill F แล้วก็บินขึ้นมาแค่นี้แหละนะครับ คือเนี่ยเนี่ยนะครับ เราแบบมีต้องมี True Ultimate Life Form หรือว่า ยู เอ เอฟ นะครับ แต่ใครไม่มีเนี่ยก็สามารถใช้วิธีเมื่อกี้ได้นะครับ ก็ยาก ความยากเนี่ยก็คือ โคตรง่าย เอาจริงๆอ่ะทำไมกูต้องพูดว่ายากด้วยวะ เออนะครับ ก็มันก็ง่ายไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็นะ ดาบanubisเนี่ยคือมันทำง่ายมากๆเลยนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมพูดตรงๆนะว่ามันยากกว่านี้นะครับ แต่พอเขาเริ่มเพิ่มอะไรเข้ามาเนี่ยคือมันก็เริ่มง่ายแล้วแหละนะครับ โอเคนะ อ่ะ ก็โอเคแล้วกันนะครับ ก็เมื่อกี้เนี่ยอีกคนนะครับคือโดนต่อยลงไปนะครับ คือหมัดเดียวแตกนะครับเคียบก็โดนไอ้คนข้างๆเนี่ยต่อยนะครับเคียบก็คลิปวิดีโอนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็คือการอ่าพูดถึงดาบanubisเนี่ยก็จะมีเพียงแค่นี้เลยนะครับ คือวิธีการได้รับเนี่ยมันง่ายมากๆเลยนะครับเคียบก็แค่เราเนี่ยต้องทำเงื่อนไขครบนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ง่ายๆแล้วนะครับนะ ก็ทำเลเวลถึง หนึ่งพัน นะครับ ก็ผมได้บอกไปแล้วนะว่าเลเวลต้องถึง หนึ่งพัน นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะครับ อ่า ถ้าเลเวลไม่ถึงนะ นี่เลยนะครับ ก็ผมเนี่ยเลเวลเอ่อน่าจะ เก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับ ก็คือปีนขึ้นไปเก็บแล้วแหละนะ แล้วพอลองไปเหยียบดูดีนะครับ คือมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราเลเวล หนึ่งพัน เนี่ยเรามาเหยียบเนี่ยมันจะเด้งเข้าตัวเลยนะครับ นี่เราก็ได้มาแล้วนะครับ ดาบanubisนะครับ ก็วิธีการได้โคตรง่ายเลยนะครับ ครับก็คลิปวิดีโอนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าไลค์เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเลยละกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คลิปวิดีโอนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ ลาไปก่อนนะครับทุกคน ไม่มันหล่อเท่จริงๆนะครับ มีดาบanubisเนี่ยนะ ครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
The internet is not, the internet is not a big truck. The internet is not something that you just dump something on. The internet is not, the internet is not a big truck. The internet, it's, it, it's a series of tubes. The internet is not, the internet is not a big truck. The internet is not something that you just dump something on. The internet is not, the internet is not a big truck. The internet, streaming stuff on the, the, on the, the internet. Why? Tubes. The internet is tubes. Connections, consumers, massive commercial purposes, big truck, long distance, is tubes, tangled up tubes, enormous series of tubes. Your own personal internet, the World Wide Web. The internet is tubes. Tubes. Those tubes can be filled, and if they're filled, the internet is going to be delayed, delayed, a series of tubes. The internet is not, the internet is not a big truck. The internet is not something that you just dump something on. I want to make sure people understand.